สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง การ ใช้ Microsoft Teams ในการประชุมนะครับเข้าร่วมประชุมโดยที่ เราเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หาก ใครใช้ iPhone นะครับ iPad นะครับ ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ส่วน ผู้ที่ใช้ ตระกูล Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็นOppo Samsung Huawei นะครับ อะไรก็ตามที่ใช้ Android นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับ เมื่อท่านเข้ามา ในนี้แล้วนะครับ สังเกต นะครับ จากเครื่องผมเนี่ยไม่มีแอปพลิเคชัน Microsoft Teams นะครับ ติดอยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับ พิมพ์แค่ทีมธรรมดาก็ได้นะครับ TEAMS นะครับ TEAMS นะครับ มันจะขึ้นมาเลยครับ นะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า Microsoft Teams นะครับ เป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆนะครับ สีม่วงๆเป็นรูปคนม่วงๆ2ตัวนะครับ แล้วก็กดปุ่มคำว่าติดตั้งสีเขียวๆนี่นะครับ กดครับ แล้วก็เครื่องจะทำการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณครูทุกท่านนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับ ตัวแอปตัวนี้ เพราะว่าเราเป็นเพียงผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าแอปพลิเคชัน Teams นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าจอ นะครับ ขึ้นบนอยู่ในมือถือของเราแล้วนะครับ แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมจะส่งในวันที่เราต้องจะประชุมนะครับ ผมจะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มปวนะครับ คราวนี้เราก็ จะทำการเข้าตามลิงก์ อันนี้สมมุตินะครับ ผมส่งเข้ามา มันจะเป็นลิงก์ประมาณนี้นะครับ หน้าตายาวๆประมาณนี้ https team.microsoft.com นะครับ อ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งจะเป็นวันนั้นผมจะส่งลิงก์เข้าไป นะครับ คุณครูก็ อยู่ในฐานะผู้เข้าร่วมประชุมครับ ก็กดเข้าไปในที่ ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มือถือของคุณครูจะถามว่าเปิดด้วยแอปพลิเคชันอะไรนะครับ ให้คุณครู กดเข้าไปที่คำว่า ทีมนะครับ สัญลักษณ์ทีมนะครับ กดเข้ามานะครับ เอาแล้วนะฮะ เมื่อกดเข้ามาได้แล้วนะครับ คุณครูก็จะเจอ หน้าตาของ Microsoft Teams ซึ่งถามว่าเราจะลง เข้าร่วมในฐานะผู้เยี่ยมชมใช่ไหมนะครับ ใช่ครับ เราจะเข้าในฐานะผู้เยี่ยมชมเท่านั้นนะครับ ก็คือกดเข้าร่วมในฐานะผู้เยี่ยมชมครับ ปุ่มนี้ครับ สีม่วงๆนี้ครับ โอเค กดปึ้งเข้าไปครับ หลังจากนั้น แอปพลิเคชัน Teams นะครับ จะให้ คุณครูนะครับ เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของผมนะครับ ครูชัยวุฒิผมจะทำเข้าไป นะครับ พิมพ์เข้าไปครับ ครูชัยวุฒิเสร็จเรียบร้อย เว้นว่างไม่ได้ โอเค อาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะ ผู้เยี่ยมชมเนี่ย จะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ครูชัยวุฒินะครับ โอเค ครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าร่วมในฐานะผู้เยี่ยมชมครับ อนุญาตครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูทุกท่านก็จะเข้ามาสู่หน้า ของ Microsoft Teams นะครับ ที่จะถามว่าเข้าร่วมประชุมตอนนี้หรือไม่นะครับ โดยมีสัญลักษณ์อยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือ มีไมค์มีกล้องวิดีโอ แล้วก็มีหูฟังนะครับ ตอนนี้ทุกท่านจะถูกกำหนดให้ปิดไมค์ปิดกล้องปิด วิดีโอนะครับ ก็เข้าร่วมการประชุมนะครับ อย่างผมก็ขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าปิดไมค์ก็จะอัดวิดีโอนี้ไม่ได้นะครับ ก็เข้าร่วมครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามาสู่หน้าตาของ การประชุมออนไลน์ของโรงเรียนแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เมื่อแตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ มีไมค์มีกล้องวิดีโอ แล้วก็ หูฟัง และก็จุด3จุดนะครับ เมื่อเราลองแตะจุด3จุดขึ้นดูนะครับ ก็จะมีนะครับเมนูแชร์นะครับ เมนูแชร์เนี่ยกดเข้าไปก็จะมีแชร์ภาพหน้าจอ แชร์วิดีโอ แชร์ PowerPoint นะครับ เราสามารถแชร์ก็ได้ หรือว่าเราจะลอง นะครับ กดเปิดคำบรรยายนะครับ ดูครับ ลองทดสอบดูเขาบอกว่าแปลได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ก็ถ้าเกิด จบการประชุมแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับ กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ รูปสีแดง เป็นการวาง นะครับ เป็นการจบการประชุมครับ แตะหน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่มสีแดงนะครับ อย่างไรก็ตามก็ ขอขอบคุณที่ครูทุกท่านชมวิดีโออันนี้นะครับ โอเคครับ กดปุ่มสีแดงแล้วก็ทำการวางสายเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ